ค่ะสวัสดีค่ะ พี่น้องชาวไทย FC น่ารักของคุณแม่ค่ะ ปีใหม่ปีเก่าก็เหมือนเดิมค่ะ ตื่นเช้ามาคุณแม่ก็ต้องทำคลิปตอนเช้าทุกวันนะคะ ค่ะผ้าฝ้ายค่ะ มีประจำนะคะ ผ้าฝ้ายค่ะลาย ค่ะลายยกขิดแพรวาเหมือนเดิมค่ะ สีเหลืองทองนะคะ รหัส8โดดเด่นมากค่ะ ค่ะ เป็นผ้าฝ้ายยกขิดแพรวานะคะ เหลืองค่ะ เหลืองทองสวยโดดเด่นมากค่ะ ค่ะ เป็นผ้ายกขิดแพรวาค่ะ เป็นผ้าป้ายนะคะ ป้ายสำเร็จนะคะ อัดค่ะ อัดผ้ากาวเรียบร้อยค่ะ พร้อมใส่นะคะ ค่ะ คนอ้วนคนจ่อยคนผอมก็ใส่ได้นะคะ ค่ะ ป้ายมาแบบนี้ค่ะ แล้วก็ม้วนพับลงแบบนี้ค่ะ ค่ะ คุณแม่จะม้วนพับลงเลยนะคะ คุณแม่ค่ะ แต่คุณแม่ติดตะขอในตัวทุกผืนนะคะ ค่ะ คนอ้วนค่ะ ก็ติดเลยค่ะ ถ้าคนจ่อยหน่อยก็ หมุนเข้าวงในแบบนี้นะคะ พับเข้าวงใน อย่าไปพันรอบตัวนะคะ มันเดินยากค่ะ หมุนเข้าวงในแบบนี้นะคะ ค่ะ และหมุนเข้ามันก็จะแคบค่ะ ถ้าป้ายจากขวามาซ้ายก็ให้พับด้านซ้ายเข้าไป ถ้าป้ายจากซ้ายมาขวาก็ให้พับด้านขวานะคะ เหมือนคุณแม่บอกนะคะ ค่ะ และมันจะแคบเข้าค่ะ มันจะไม่ผืนกว้าง ถ้าคนตัวจ่อยนะคะ ถ้าคนตัวอ้วน ตัวใหญ่ก็ป้ายเลยค่ะ คุณแม่แถมตะขอไปในตัวทุกผืนนะคะ ค่ะ คุณแม่แถมตะขอไปในตัวค่ะ นี่ค่ะลายค่ะ เขาเรียกว่าลายเจดีนะคะ ลายนี้จะขายดีจะตอนนะคะ โดดเด่นนะคะ สีค่ะ ออกโทนสีเหลืองนะคะ สีเหลืองทองค่ะ ใส่แล้วสวยค่ะ ค่ะ โดดเด่นมากค่ะ ใส่ออกงานบุญก็สวยนะคะ งานเลี้ยงก็โดดเด่นค่ะ ค่ะ ท่านยังไม่รับผ้าไหมกับคุณแม่นะคะ ท่านถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1ค่อยซื้อผ้าไหมกับคุณแม่ลักษณ์นะคะ ค่ะ ใส่ผ้าฝ้ายไปก่อนค่ะ ผ้าฝ้ายก็สวยนะคะ สวยเหมือนกันค่ะ ผ้าฝ้ายก็โดดเด่นเหมือนกันค่ะ ค่ะ นี่งานขาวดำค่ะ เป็นงานขาวดำนะคะ ท่านอยากได้งานขาวดำก็โทรทักคุณแม่เข้ามานะคะ ค่ะ ใส่ออกงานขาวดำนะคะ ค่ะ สวยนะคะ ค่ะ ลายสวยค่ะ เขาเรียกว่าลายเจดีค่ะ สวยงามมากค่ะ เป็นงานขาวดำนะคะ ค่ะ เนื้อผ้านิ่มนะคะ ไม่หยาบไม่แข็งไม่กระด้างนะคะ เนื้อผ้านิ่มค่ะ ราคา199 บาทนะคะ เกือบลืมบอกราคาค่ะ199นะคะ ค่ะ งานขาวดำค่ะ199 บาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ199นะคะ ค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักเข้ามานะคะ งานขาวดำก็สวยค่ะ ค่ะ เป็นผ้าฝ้ายค่ะ คุณแม่จะออกประจำนะคะ ออกคลิปอยู่ตลอดนะคะ งานผ้าฝ้ายค่ะ เพราะว่าบางท่านก็ทรัพย์ของท่านทางยังไม่ถึงผ้าไหมซื้อผ้าไหมก็ใส่ผ้าฝ้ายไปก่อนค่ะ ผ้าฝ้ายก็สวยค่ะ ค่ะ ตัดสำเร็จพร้อมใส่199 บาทนี้ค่ะ ราคานี้พอซื้อพอหยิบพอจับนะคะ ค่ะ เดือนนี้เดือนให้ของขวัญซึ่งกันและกันอยู่ค่ะ เอาไปให้ของขวัญค่ะ ค่ะ ไปมอบของขวัญให้ญาติค่ะ เพื่อนสนิทมิตรแท้ของเราค่ะ ให้ของขวัญเป็น ผ้าฝ้ายยกขิดแพรวาก็สวยงามมากค่ะเลิศหรูนะคะ ค่ะอยู่ที่น้ำใจค่ะน้ำใจเราให้กันซึ่งกันและกันนะคะค่ะเป็นผ้าฝ้ายก็สวยค่ะ ค่ะ199 บาทค่ะรหัส3นะคะสีแดงครั่งนะคะ ค่ะท่านชอบรหัสไหนก็โทรทักคุณแม่เข้ามาค่ะ ค่ะสีนี้เป็นสีเทาค่ะ สีเทานะคะผ้าฝ้ายยกขีดลายแพรวานะคะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนทักเข้ามาได้ค่ะน้อมรับตอบทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ190เกือบถึง1,199 บาทค่ะค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักเข้ามาได้ค่ะ199นะคะ ค่ะเป็นผ้าฝ้ายยกขีดแพรวาค่ะ ค่ะของดีสีไม่ตกค่ะเป็นผ้าไม่ใช่ผ้าพิมพ์ลายนะคะเป็นผ้าทอนะคะ ค่ะสีนี้ ออกม่วงชมพูค่ะท่านชอบสีไหนก็โทรทักเข้ามานะคะคุณแม่น้อมรับตอบทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ199 บาทก็สวยได้นะคะตัดสำเร็จพร้อมใส่ค่ะคุณแม่แถมตะขอไปในตัวทุกผืนนะคะ ค่ะคนอ้วนคนจ่อยคนผอมใส่ได้ค่ะ199 บาทค่ะ ค่ะราคานี้พอหยิบพอจับฝากเป็นของขวัญซึ่งกันและกันนะคะ ค่ะสีนี้เป็นม่วงชมพูค่ะสวยค่ะ ค่ะเนื้อผ้านิ่มค่ะไม่หยาบไม่แข็งไม่กระด้างนะคะเป็นผ้านิ่มค่ะค่ะ199 บาทค่ะเป็นผ้ายกขีดลายแพรวานะคะ ช่วงนี้มาแรงมากค่ะยกขีดลายแพรวาเนี่ยค่ะขายดีตลอดนะคะ199 บาทค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนทักเข้ามาได้ค่ะนี่สีนี้เป็นสีกรมนะคะ ค่ะใส่ออกบุญก็สวยออกงานก็โดดเด่นนะคะงานเลี้ยงก็โดดเด่นนะคะ ค่ะบุญก็สวยค่ะงานเลี้ยงก็โดดเด่นค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนทักคุณแม่มาได้ค่ะคุณแม่ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะเป็นผ้าฝ้ายยกขีดลายแพรวานะคะ ของดีสีไม่ตกไม่ใช่ผ้าพิมพ์ลายนะคะเป็นผ้าทอค่ะ อันนี้สีกะปิค่ะก็สวยโดดเด่นไปอีกนะคะ ค่ะท่านชอบสีไหนก็ทักเข้ามาค่ะ ค่ะคุณแม่ส่งทั่วไทยนะคะคุณแม่ไม่รับปลายทางนะคะคุณแม่โอนเงินส่งของนะคะค่ะไม่ต้องกลัวว่าของไม่ถึงมือนะคะเพราะว่าคุณแม่ก็ทำงานแบบนี้มาหลายปีแล้วค่ะไม่ใช่เพจหลอกต้มนะคะตัวจริงของแท้ค่ะคือแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมสวยนะคะค่ะนี่ค่ะงานผ้าฝ้ายผ้าไหมก็มีนะคะ ของแท้คือจำไว้นะคะ ค่ะไม่มีใครเรียนลอกเรียนแบบนะคะเป็นแม่บวรลักษณ์นี่ค่ะ ค่ะมีค่ะมีผ้าฝ้ายมีผ้าไหมค่ะ ค่ะเป็นช่อง YouTube นะคะของแม่ติดตามคุณแม่ให้ติดตามทางช่อง YouTube นะคะ ค่ะกดติดตามทางช่อง YouTube เลยค่ะสีนี้สีกะปิค่ะผ้าฝ้ายยกขีดแพรวาค่ะ ค่ะท่านอยากได้สีไหนก็โทรทักเข้ามาค่ะ199 บาทค่ะสีนี้ ค่ะเป็นสีน้ำเงินนะคะ ค่ะสวยโดดเด่นนะคะรหัส7ค่ะลายนี้ค่ะเรียกว่าลายเจดีค่ะ ค่ะสวยมากค่ะโดดเด่นมากค่ะลายเจดีค่ะสวยค่ะยกขีดแพรวานะคะ ค่ะผ้าใส่ดีค่ะผ้านิ่มค่ะไม่หยาบไม่แข็งไม่กระด้างค่ะ199 บาทก็สวยได้นะคะ ค่ะตัดสำเร็จพร้อมใส่อัดผ้ากาวค่ะผ้าอัดผ้ากาวนะคะ บ้านของคุณแม่ค่าตัด400 บาท450 500นะคะนี้ ทั้งตัดมาแล้วค่ะพร้อมใส่199 บาทนี่ถือว่าถูกมากนะคะ ค่ะ ใส่ก็สวยนะคะใส่ออกบุญออกงานค่ะแบบแต่งตัวแบบไทยๆสวยแบบไทยๆใส่ผ้าไทยนะคะ ค่ะผ้าฝ้ายค่ะผ้าฝ้ายไทยนะคะ199 บาทค่ะเอาไปขายก็ยังได้กำไรต่ออยู่นะคะไปขายก็ได้ค่ะ ค่ะสั่งทีละหลายผืนก็ได้นะคะคุณแม่มีของนะคะค่ะ199 บาทสีน้ำเงินค่ะผืนนี้นะคะยกขีดลายแพรวาค่ะ ท้ายนี้ค่ะคุณแม่ขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยที่ติดตามคุณแม่มาตลอดนะคะ ค่ะปีใหม่แล้วค่ะขอให้สุขสมหวังทุกอย่างทำหน้าที่การงานอะไรขอสำเร็จทุกอย่างค่ะบุญรักษาพระคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องทุกท่านค่ะ